หลังจากบริหารรายรับรายจ่ายแล้วสามารถเก็บเงินได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อนๆเลือกที่จะเก็บเงินก้อนนี้ไว้ที่ไหนกันคะ วันนี้หมิวจะเล่าให้ฟังถึง หก วิธีการเก็บเงินและลงทุนด้วยเดือนละ หนึ่งพัน บาท ถ้าหากเราเก็บเงินเป็นระยะเวลา สิบ ปี เราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ วิธีแรกเลยค่ะ เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่ชอบใช้กันนั่นก็คือการเก็บเงินเอาไว้ในบัญชีออมทรัพย์ธนาคาร ก่อนอื่นเราไปดูดอกเบี้ยธนาคารของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันค่ะ จะเห็นได้ว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของการเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์จะอยู่ที่ปีละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการคิดดอกเบี้ยของธนาคารค่ะ จะคิดตามระยะเวลาที่ฝากเอาไว้ คิดดอกเบี้ยเป็นรายวันเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะจ่ายทุกๆครึ่งปี หรือว่าบางธนาคารเนี่ยจะจ่ายเมื่อครบปีค่ะ หากฝากเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยที่เราไม่ถอนเลยนะคะ เราจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ สิบ ปี เราจะมีเงินสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เราไปดูวิธีที่สองกันค่ะ ถ้าเราไม่ได้เก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ แต่เราเลือกที่จะไปเก็บไว้ในบัญชีฝากประจำ เราไปดูกันค่ะว่าดอกเบี้ยบัญชีฝากประจำ ปัจจุบันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ การฝากเงินไว้ในบัญชีฝากประจำ หรือว่า Fixed Deposit Account ก็คือการฝากเงินโดยมีระยะเวลาการฝากถอนที่แน่นอน อาจจะฝากเงิน หนึ่ง ก้อนเท่านั้น แล้วก็ฝากยาวจนครบกำหนด สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือนไปเลย หรือว่าจะเป็นการฝากเงินจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนค่ะ เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน หรือว่า ยี่สิบสี่ เดือน แล้วเราก็จะได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นกว่าการฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งปัจจุบันจะมีการฝากเงินประจำแบบ e-passbook หรือว่าเป็นแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก ก็คือจะใช้แอปพลิเคชันออนไลน์ในการที่จะฝากเงินนะคะ การที่เราทำแบบนี้เนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยสูงกว่าแบบที่มีสมุดคู่ฝาก ลองศึกษาดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารดูนะคะ ว่าเราฝากประจำแบบ e-passbook แล้วเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งการฝากเงินในบัญชีประจำอะค่ะ ข้อควรระวังก็คือ ถ้าเราถอนก่อนที่เราจะครบกำหนดนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะน้อยกว่าที่ธนาคารประกาศไว้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยดอกเบี้ยก็จะได้เท่ากับบัญชีออมทรัพย์ปกติเลยค่ะ ด้วยโจทย์เดียวกันเลยค่ะ ฝากไปเรื่อยๆ เดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นจำนวน สิบ ปี ครบกำหนด สอง ปี หรือว่า สาม ปีก็แล้วแต่ตามธนาคารประกาศนะคะ เราก็ควรจะถอนออกมาค่ะ เพื่อที่จะหาโครงการเงินฝากประจำที่จะให้ดอกเบี้ยที่ดีกว่าต่อไป ขึ้นอยู่กับว่าในอนาคตค่ะ ดอกเบี้ยฝากประจำเนี่ยธนาคารเขาจะให้เท่าไหร่ อาจจะมากหรืออาจจะน้อยกว่าปัจจุบันก็ได้ ถ้าหากเราเลือกที่จะฝากเงินบัญชีฝากประจำนะคะ โดยที่มีดอกเบี้ยอยู่ที่ปีละ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดือนละ หนึ่งพัน บาท สิบ ปีนะคะ เราจะมีเงินสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันยี่สิบสี่ บาท เราไปดูวิธีที่สามกันค่ะ นั่นก็คือวิธีการลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าตราสารหนี้ นั่นก็คือเราเอาเงินไปให้คนอื่นยืม เรามีสถานะเป็นเจ้าหนี้ และคนที่ยืมเราก็มีสถานะเป็นลูกหนี้ ซึ่งตราสารหนี้ตัวนี้ค่ะ อาจจะเป็นการนำเงินไปให้รัฐบาลยืมก็ได้ หรือว่าเป็นสถาบันเอกชนที่มีคุณภาพดีนะคะ ยืมเงินเราไป เขาก็จะมีสถานะเป็นลูกหนี้ของเราค่ะ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วค่ะ กองทุนตราสารหนี้ระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยนะคะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาจะได้อยู่ประมาณ สองจุดสอง ถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเราเลือกที่จะสะสมเงินของเราแต่ละเดือนเนี่ยค่ะ ไปในกองทุนตราสารหนี้เนี่ย เราก็จะมีเงินสะสมอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แต่ว่าการเก็บเงินในกองทุนรวมแบบนี้นะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วย แต่ค่าธรรมเนียมของตราสารหนี้เขาไม่เยอะค่ะ เขาก็ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วบางครั้งเขาก็ไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมตรงนี้ค่ะ วิธีที่สี่ของการเก็บเงินรายเดือนแบบนี้นะคะ นั่นก็คือการเก็บเอาไว้ในกองทุนรวมหุ้นไทย กองทุนรวมก็คือการที่เราเอาเงินของเราอะค่ะไปรวมกับนักลงทุนคนอื่นๆ แล้วก็ให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยนำเงินก้อนนี้ไปบริหารจัดการไปลงทุนตามหลักทรัพย์ต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลตอบแทน แต่ว่ากองทุนตัวนี้ค่ะจะเป็นการลงทุนในหุ้นไทยเท่านั้น ถ้าหากเป็นกองทุนรวมหุ้นไทยอะค่ะ ก็จะได้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ย สิบ ปีเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าหากเราคิดผลตอบแทนอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเลขสมมุติก็แล้วกันเนาะ อีก สิบ ปีข้างหน้าค่ะ เราอาจจะมีเงินสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ขอเล่าลึกไปอีกนิดนึงค่ะ นั่นก็คือกองทุนรวมเนี่ยเขาจะมีกลยุทธ์การลงทุน สอง แบบ นั่นก็คือแบบ Active และแบบ Passive แบบ Passive เนี่ยจะเป็นการลงทุนตามค่าดัชนี หรือว่าก็คือลงทุนตามหุ้นใหญ่ของประเทศนั่นเอง อาจจะเป็นหุ้น ห้าสิบ ตัวที่ใหญ่ที่สุดของประเทศก็ลงทุนอันนี้ไป กลยุทธ์การลงทุนอีกแบบนึงก็คือแบบ Active อะค่ะ เขาก็คือจะหาหุ้นตัวไหนที่จะสามารถให้ผลตอบแทนมากกว่าไอ้ค่าดัชนีหุ้นใหญ่แบบ Passive แบบนี้ พอมัน Active แบบนี้ค่ะ ผู้จัดการกองทุนเขาทำงานมากขึ้นใช่ไหมคะ ค่าธรรมเนียมก็เลยจะสูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งค่าธรรมเนียมของกองทุนรวมหุ้นไทยอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สามารถหาดูได้ตามหนังสือชี้ชวนเลยค่ะ วิธีที่ห้าค่ะ นั่นก็คือการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศ ผลตอบแทนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเขาได้เอาเงินอันนี้เอาไปลงทุนในอุตสาหกรรมไหนในประเทศไหนในช่วงเวลาไหน หรือว่าบางกองทุนเนี่ยอาจจะเป็นกองทุนเฉพาะนะคะ เฉพาะอุตสาหกรรม บางกองทุนก็จะเป็นเฉพาะประเทศ บางกองทุนก็บอกว่าลงทุนในหุ้นทั้งโลกเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าหุ้นตัวไหนมีโอกาสที่จะเติบโตแล้วก็มีพื้นฐานที่ดี ผลตอบแทนเฉลี่ยกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศในระยะเวลา สิบ ปีอะค่ะ เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกองด้วยนะคะ บางกองเขาก็ไม่ได้ทำผลตอบแทนได้ดีประมาณนี้นะ ค่าธรรมเนียมของกองทุนประเภทนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Active มากเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมมากกว่ากองอื่นๆค่ะ ถ้าหากเราคิดผลตอบแทนอยู่ที่ปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ การลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สิบ ปีเนี่ย เราจะมีเงินสะสมอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผลตอบแทนที่หมิวนำมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นผลตอบแทนเฉลี่ยของสถิติ สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ผลประกอบการในอดีตมันไม่สามารถบ่งบอกถึงผลประกอบการในอนาคตได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจเลย ว่าคิดว่าโอกาสเติบโตของกองทุนในแต่ละกองทุนเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันยังจะได้ผลตอบแทนเหมือนอยู่ในอดีตอยู่หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจ แล้วก็ทิศทางการลงทุนในอนาคตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่จะลงทุนเนี่ยควรจะมีการศึกษาอย่างละเอียดก่อนลงทุนนะคะ วิธีที่ หก ของการออมเงินแล้วก็ลงทุนค่ะ นั่นก็คือการลงทุนออมหุ้น Index แบบ ดี ซี เอ ค่ะ การลงทุนแบบนี้จะเป็นการซื้อหุ้น Index Fund ของไทยค่ะ จะเป็นหุ้นในกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ หรือว่า เซ็ต หนึ่งร้อย พูดถึงก็คือหุ้นตัวใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ห้าสิบ ตัวแรก หรือว่าหุ้นตัวใหญ่ที่สุด หนึ่งร้อย ตัวของประเทศไทยนะคะ ซึ่งหมิวได้ list มาให้แล้วนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเนี่ยเราจะสามารถออมหุ้นได้ที่ไหนบ้าง สามารถออมหุ้นได้ที่ Phillip Capital ค่าธรรมเนียมเขาจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือ เอส บี ไอ ไทยออนไลน์นะคะ สามารถออมหุ้นได้โดยที่ค่าธรรมเนียมของเขาจะต่ำกว่าค่ะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือข้อมูลที่หมิวหามาได้ในปัจจุบันนะคะ ถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีช่องทางอื่นเนี่ยหมิวจะเอามาเล่าให้ฟังใหม่แล้วกันเนาะ ทั้งนี้ค่ะการออมหุ้นแบบซื้อขายหุ้นโดยตรงแบบนี้นะคะ จะมีความผันผวนสูง แนะนำให้ลงทุนในระยะยาว ไม่แนะนำให้ลงทุนในระยะสั้น ตัวผลตอบแทนหรือว่ากำไรเนี่ยมันจะไม่คุ้มกับความเสี่ยง แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่เราต้องเสียไปอะค่ะการเลือกหุ้นนอกจากจะดูที่ราคาแล้วนะคะ ต้องดูที่โอกาสการเติบโต แล้วก็ทิศทางการลงทุนด้วย ถ้าหากคิดแล้วว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสการเติบโตในอนาคต ก็เปิดบัญชีสามารถออมหุ้นได้เลยค่ะ ครบแล้วค่ะ หก วิธีที่หมิวนำมาฝากกัน ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ ในบัญชีฝากประจำ กองทุนตราสารหนี้ กองทุนรวมหุ้นไทย กองทุนรวมหุ้นต่างประเทศ หรือว่าออมหุ้นแบบ ดี ซี เอ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกออมเงินหรือว่าลงทุนแบบไหนก็ตามขอเพียงแค่มีวินัยทางการเงิน เก็บเงินอย่างสม่ำเสมอ เริ่มทำวันนี้เพื่ออนาคตกันค่ะ หากคลิปนี้ดีฟังแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดแชร์หากเหมาะกับใครสักคน กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดหัวข้อดีๆที่หมิวจะนำมาฝากต่อไปนะคะ